สี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการ
Loma Chanel
วันนี้ Loma Chanel ทำอะไรครับ
อาเจเอาเลือกจู จูโอเจอร์ครับ มาสู้กับก็อดซิลล่านะครับ
เจ้ากอซิลล่านี้มันมีชื่อว่าอะไรครับลูก
ก็อดซิลล่า Legendary นะครับ
เป็นเจเนอรี่นะครับ เป็นเจเนอรี่ก็มา อันนี้มันอยู่ในจักรวาลไหนลูก
หรือหรือหรือว่าจะเป็นก็ก็ซิคิงก็อดซิลล่าก็ได้นะครับ
อ๋อ มันอยู่ในจักรวาลไหน มันอยู่ในจักรวาลไททันไหม
ไททัน
ใช่ไหมหรือว่ามันอยู่
อยู่ในโลกนี่แหละ อยู่ในโลกนี่แหละ
อ๋อ มันอยู่เป็นแก๊งไคไคจูไหม หรือว่ามันเป็นแก๊งไหน
อยู่กิ้งไคจูเลย
โอเคครับ
มีแต่พวกตัวเก่งๆก็อดซิลล่าทั้งนั้นน่ะ
เหรอครับ และตัวนี้มันเก่งยังไงไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าจะเลือกคิงก็อดซิลล่านะ มันปล่อยจากปากแล้วที่หางได้ ก็เจเจเนอรี่เนี่ย ปล่อยออกจากหัว ปาก มือ
อ๋อ
ได้สามทาง
โอเคครับ อ่ะแล้ววันนี้ยังไงมันจะมาต่อสู้กับอะไรครับลูก
จูโอคิงครับ
จูโอคิง อ่ามา
จูโอไว้
จูเอาไว้ไหน อ่าโชว์คุณผู้ชมเลย
เฮ้ย เอานี่มาสู้ดีกว่า ผมว่าจะถีบมันล้มเลย
จะฉีดก็อดซิลล่าใช่ไหมครับ
ว้าย
แล้วก็อดซิลล่าสู้กับสู้ได้ไหม อันนี้มันชื่อว่า
จู
ลดเสียงหน่อยคุณนาย
ใจ ถีบหัวสลัดไปข้างหลังเนี่ยแล้วก็
อ่าสู้ได้ไหม อันนี้มันคือสู้อะไร
ก็ซิล่าก็ยิงบีมไปเลย
ยิงบีปล่อยพลังสู้กับนะครับ
ล้มไปเลย
อ่าตัวนี้สู้ไม่ได้
ล้มไปเล ย
มีตัวใหม่มาอีกไหม
ล้มไปเลยแต่ยังสู้ได้อีก แล้วก็ ตบหัวจนล้มไปเลยอ่ะหล่นโต๊ะ
อ้าวก็อดซิลล่าตกโลกไปแล้ว
หล่นไปใต้น้ำไปแล้วแต่ก็ซิล่ามันว่ายน้ำได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ อ่าแล้วตัวต่อมามีอีกไหมครับ
ลาเปื่อยตายไปแล้วโดนโดนบีมตายไปแล้วกินตกเป
เจ้าตัวนี้ตายไปแล้ว
นกอินทรีมันกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นกอินทรีก็มานะครับ
หล่นเลย
อันนี้เป็นสองจักรวาลมารวมกันนะครับจักรวาล
นกอินทรีโซ
ไททันกับจักรวาลจูโอเจอร์นะครับ
หรือ จักรวาลไททันไททันไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในจักรวาลไททัน
โอเค
จะเฉียวไปเลย
อันนี้บินมาแล้วยังไงลูก
แล้วก็เปี้ยเฉียวไปเลยแล้วก็
โอเค สู้ได้ไหม
แล้วก็ กึ๊บ เก็บเป็นจูคิ้วกันนะ
จูโอคิวอ่าจบเก็บเป็นจูโอคิว
แล้วก็ จ้าปั๊บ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 ปั่นควงสว่านหมุนไปเลย
โอเคครับ
ปั่นเป็นคาเมล่าแมนไปเลย
อ่าแปลงร่างเป็นคาเมล่าแมน
แล้วก็ปั่นเป็นโลดันไปเลย
มาสู้ก็อดซิลล่า
หมุน ปั่นควงสว่านอุ้ย
ปล่อยพลังอะไรใส่ก็อดซิลล่า
มันควงสว่านเลย
แล้วก็อดซิลล่าปล่อยพลังได้ไหม
แล้วก็ โดนวิ่งจากหัวโดนกิ้งฟาดตบหน้าหัวทิ้ง
โอเค
แล้วก็เฉีย
มีอีกตัวมาสู้ช่วยเพื่อนไหม
ไปเลย แบบนี้ไปเป็นปลาวาฬถีบหน้าไปเลย
โอเคครับ
แล้วก็ได้ โดนลากหุ่นลนจะเฉียด รับโดนด่าทิ่มปากเร็วเลือดไม่ไหล
อ่า
ง่ายสู้ไม่ได้แล้ว
สู้ไม่ได้แล้วทำไงทีนี้
ไม่มีประโยชน์เลยฉัน
แล้วทำไงทีนี้ลูก
เอาฉลามมางับใส่
เอารวมตัวรวมร่างกันเลยไหม รวมร่างกันเลยไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมรอนาน
เอาถึงเบอร์หกก่อน เอาถึงเบอร์หกก่อน ฉลามมาแล้วไม่รู้ว่าจะสู้ได้มั่งหรือเปล่า
อ่า ฉลามก็มานะครับ
ง่ายง่าย
ฉลามมันชื่อว่าอะไรลูก
ไม่ดี จูโอชักจะงับหัวคุณเลย
จูโอชัก ปล่อยพลังใส่ก็อดซิลล่าแล้ว
เพื่อขึ้นมา
อ่า ก็อดซิลล่าตกน้ำอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เฮ้
ก็อดซิลล่าบอกว่า
ย
ก็อดซิลล่าไม่กลัวหรอก ก็อดซิลล่ามีพลังเหมือนกัน
ยิงบินง่า
ยิงบีวา
ย
ย
กินตกทะเลเลย
ยิงตกทะเลเลยเป็นเดอะคิวนะครับ
แล้วก็ว่า แล้วก็ว่ายขึ้นมาเงี้ย
โอเคครับ วายขึ้นมาสู้ก็อดซิลล่าหนึ่งรอบ
ง่ายงับฉลามเลย
ก็อดซิลล่าล้มไปแล้ว เดี๋ยวก็อดซิลล่าปล่อยพลังเข้าไปอีก
จี้ไปข้างหลังดีกว่าแล้วก็อดีมันต้องหางับงับไม่โดนยิงดีดิโอ้ยตกใจ
โอเค อ่า สู้ไม่ได้นะครับ ต้องแปลงร่างรวมร่างครับ
แล้วก็แปลงเป็นดาบแปลงไปแปลงเป็นดาบทิ่มหัวเอง
โอเค
แทงหัวดี
เป็นดาบก็แล้วยังไม่ได้ครับ
แล้วก็ยิงปืนไปปึ้ง
ไปยิงปืนแล้วก็ยังไม่ได้รวมร่างเลยครับลูก
ทีนึง แล้วก็เปื้อย เป็นโจคิ้วดีกว่า
รวมร่างเลยอ่า
เป็นโจคิ้วหมัดควงสว่าน
ตอนนี้กำลังรวมร่างต่อสู้กับก็อดซิลล่านะครับ
ง่ายล่วงเลย
คิ้วหมุนแล้วคิ้วหมุนแล้ว มารวมร่างกันแล้ว
ง่ายล่วงเลยล่วงเลย
รวมสามตัว
เอาสิงโตมาสิไม่ได้ช่วยเลย
สิงโต สิงโตมาแล้ว สิงโตมาแล้วก่อนหน้านี้
สิงโตงับไปเลยอันนั้นมันหุ่นยนต์ร่างสิงโต ฉันหล่นฉันหล่นจากพี่กูไก่โดนเปลว
อืม
สเต็ปแรกก็โดนไป ทิ่มหน้าหัวเข
อ่า
หัวเคเกม ทิ่มเลยทิ่มเลยแล้วก็
อ่าประกอบร่างลูก
เกือบปุ้ม แล้วก็เป็นจูคิ้วหมุนควงสว่าน
จูโอคิวหมุนอีกแล้ว อ่ะ รวมร่างสามตัวเลย
หมุนควงสว่านปี้ไอ
รวมร่างสามตัวเลย พอแล้วลูก รวมร่างสามตัว เดี๋ยวค่อยดูต่อตอนหน้า
เอ้
รวมเป็นจูโอเจอร์เลย
ย ฉันจะเอาตัวนี้มาด้วย เผื่อว่าสู้ไม่ไหว
รวมเป็นจูโอเจอร์เลยลูก
ฉันจะเอาตัวนี้มาด้วยเผื่อสู้ไม่ไหว
อ่า ผู้กำกับสั่งคัดแล้วนะครับ จูโอเจอร์มาแล้วครับ
ป้า
จูโอเจอร์มาแล้ว
เออ ป้า
จูโอเจอร์ประกอบเป็นสามตัวแล้ว หมายเสียลูกชิ้นวิ่งมา เหมือนกระสือเลย
มาเร็วฉันมาเร็วฉันมาเร็ว
ปึ๊บปึ๊บ
ปื้อติดไหมเปิดหน้าออกเลย แม่ผมจะตกหลุมอยู่แล้วโชคง่ายนี่หางสะบัดเปิดหางเลย
แล้วก็
แล้วก็ขี่ไปก่อนเลยตัวเล็กขี่ไปก่อนแล้วก็ตัวใหญ่ก็
ตัวใหญ่มาสู้ก็อดซิลล่าได้ไหม
เอ้ ยเอาปืนยิงใส่เลย
ปล่อยพลังเลยลูกปล่อยพลังเลย
ยิงปืนใส่เลยยิงปืนใส่เลย
ยิงปืนตุ่ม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 
แล้วก็ดาบไปแทงดีกว่าเก็บปืนก่อนแล้วก็ปื้
ดาบแทงก็อดซิลล่า สู้ได้ไหม
ยายปื้ม เพื่อ
สู้ได้ไหมลูก
ปื้ม
สู้ไม่ได้ ต้องเรียกจูเอาไว้ไหม
ไม่ต้องแค่นี้หมุนปัดควงสว่านหนึ่งถ่าย
ไม่ต้องโอ้ หมุนควงทวารโอเค
ปัง
สู้กับก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าถอยร่อนกลับไป
ตัวควงเลยก็ซิล่าไม่ช่วยกลับไปเลยยิงบีมใส่ยัยจะกิ้งเร็ว
โอ้ ย ปล่อยพลังบีมใส่จูโอเจอร์ล้มไปแล้ว
ผมกิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้วตั้งได้ไหม
เดี๋ยวเตรียมพบกับตอนต่อไปนะครับ จูโอไว้มาสู้กับ
ตัวเดียวเลย
มาช่วยกับจูโอเจอร์นะครับ
คลิปเดียวเลยคลิปเดียวเลย
เดี๋ยวเชิญพบกับคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้จะ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเจอกับตัวชื่อว่าจูโอไว้นะครับ
ป๊าป๊าก็ทำวันนี้สิแล้วก็ลงพรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้จะไม่ต้องทำพรุ่งนี้ผมขี้เกียจแล้ว
แล้วแต่ลูกครับลูก
โอเค
พรุ่งนี้ค่อยอัดต่อ โอเค ทุกคนลาไปก่อนวันนี้
วันนี้แหละอัดวันนี้แหละเดี๋ยวก็ลงมันเดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้อ่ะได้ไหม
ไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยอัดใหม่
ทำไม
วันนี้ก็ต้องตัดต่อก่อนลูก
ก็ตัดก็อันนี้ไปก่อนไงแล้วก็นู่นอ่ะ คลิปหนึ่งอ่ะ
โอเคลาคุณผู้ชมก่อนลูกเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมติดตาม
ติดตาม
กดติดตาม กดแชร์
กดติดตาม
กด Subscribe
กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องครับกดไลค์อย่างเดียวครับ
โอเคครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย